สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้ยายกบกันอยู่โรงพยาบาลคือเก่าเนาะเดินเดินออกมารับลมข้างนอกพี่น้องจ้าเดินออกมารับลมข้างนอกก็เลยอั่น พาเพื่อนๆนั่น อั่นชมวิวเนาะ พาเพื่อนๆชมวิว วิวอั่นทางอั่น ระเบียงพี่น้องจ้ายายกบพาชมวิว เป็นต้นไม้ <laughs> สวยดีพี่น้องยายกบออกมาเดินรับลม อยู่แต่ในห้องอั่น ห้องคนป่วยหลายก็อุดอู้ เพิ่นคุณหมอเพิ่นปลูกไว้เนาะดีเนาะนี่แหมมีทุกอย่างพี่น้องจ๋ามีทุกอย่างเลยยายกบอั่นพาถ่ายให้ดูแล้วก็มีทุกอย่างยายกบก็เดินเดินลงมาเล่นเล่นเด้อพี่น้องเด้อเดิน กินข้าวอั่น เดินคนป่วยอิ่มแล้วก็เลย เดินลงมาเล่น ทางลง นั่งเล่นนั่งหัวหลายเมื่อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะ เมื่อยอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เฝ้าคนป่วย เห็นวิวดอกไม้งามๆก็พยายามมันสิเก็บมาฝากเพื่อนๆเนาะพี่น้องจ๋าสะออนสะออนดอกไม้งามๆด้วยโอ้อยากได้ไปปลูกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปปลูกบ้านเจ้าของก็จิดูแลงามคืออั่นเพิ่นปลูกบ่ล่ะฮึ <laughs> ว่าแล้วก็ขำเจ้าของพี่น้องเอ้ย อั่นพาชมสถานที่พี่น้องจ๋า อั่นสวนหย่อมอยู่หน้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะยายกบอั่น ลงมาแป๊บเดียวเด้อพี่น้องลงมาแป๊บเดียวอั่นก็เลยว่าอั่น สิพาพี่น้องทำอั่นคลิปดูชมอั่นสวนหย่อม ชมชมสวนหย่อมของเพิ่นเนาะเพื่อนๆก็เลยอั่นว่ามันงามดี ยายกบก็อั่น พยายามอั่นที่อั่น บ่ให้อั่นติดอั่น โลโก้ก็ บ่ได้พี่น้องจ๋าติดคือเก่า <laughs> เอา ชมสวนไปเนาะพี่น้องเนาะเดิน ดอกเข็มสวยสวยพี่น้องออกดอก ออกดอกสวย ยายกบก็อยากถ่ายรูปอีกแล้วนี่เห็น สวยสวยพี่น้อง บรรยากาศ ได้บรรยากาศเป็นใจอยู่เด้เนาะ เดินชม ชมวิว เดินชมวิวสวยๆ <laughs> สวยบ่พี่น้องเดี๋ยวยายกบถ่ายให้ดูข้างหน้าเด้อนี่นี่ข้างหน้าที่เพิ่นทำไว้เดี๋ยววันหลังอั่นยายกบจิลงมาถ่ายอั่นคลิปเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปอั่นให้พี่น้องเดินถ่ายอยู่แถวนี้แหละเอาวันนี้ชมแค่นี้ก่อน ชมแค่นี้ก่อนยายกบก็จิขึ้นไปข้างบนพี่น้องจ๋าจิขึ้นไปข้างบนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย